แค่นี้เราก็เห็นธาตุแท้ของความไม่จริงใจของกัมพูชา เราก็สามารถที่จะระบุได้เลยว่าตัวสแกมเมอร์เนี่ยคือหลอดเลือดเส้นใหญ่ของฮุนเซน
ฮุนเซนเปลี่ยนเกมทุกวันนะฮะ
เราคาดเดาจิตใจไม่ได้
ไม่ได้ฮะไม่ได้ก็สังเกตไหมล่ะมีบางวันมีคนจะมาลอบยิงตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะพอสายๆหน่อยก็บอกว่าไม่มี
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยมันเป็นเราต้องยอมรับว่ามันเป็นสถานการณ์สงคราม
ค่ะ
นะครับ อันนี้การที่เอาประชาชนมาเนี่ยผมว่าอันตราย
ค่ะ อืม
เขาเคลื่องระเบิดเข้ามาลูกเนี่ยเอาเคลื่องมาทางฝั่งประชาชนไทยเนี่ยผมถามว่าแล้วยังไงต่อ
มีคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่าเราก็ไปยั่วยุด้วยหรือเปล่าแล้วมันก็จะเป็นปัญหาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวทางด้านของทางการหวังว่าเดี๋ยวทางด้านของทหารตำรวจก็น่าจะมีการพูดคุยกัน
ครับครับ
ว่าจะเอายังไงกันต่อนะคะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ภาพเรามีคลิปมาแล้วเนาะที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดว่า ทางด้านของ CCTV ใช่ไหมเขามีการถ่ายทอดนี่ภาพสีจิ้นผิงคุยกับกษัตริย์แล้วก็ควีนมัมของกัมพูชานี่ที่เขาถ่ายทอดใช่ไหมคะเป็น
ครับ
CCTV
ใช่ครับ
นี่มีการพูดคุยกันให้คุณผู้ชมเห็นบรรยากาศไปด้วยแล้วกันเนี่ยเห็นไหมคะหน้าจอมุมซ้ายก็คือเป็น CCTV นะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้ณตอนนี้เราต้องระวังอยู่เพราะว่าโอเคละตอนนี้ข้อมูลที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกันแล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังพลเอกรังสีท่านก็เป็นห่วงว่าทางฝั่งกัมพูชามีข่าวว่าเติมกำลังเข้ามาในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2หลายจุดที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยเหมือนกันนี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะยั่วยุหรือไม่ก็ต้องการที่จะปะทะกับเราหรือเปล่าแต่อาจารย์ทรงฤทธิ์ท่านก็มองว่าในเชิงของเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนเองเนี่ยน่าจะมีการห้ามแล้วไม่เติมอาวุธให้กับกัมพูชา
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นกัมพูชาถ้าไม่มีอาวุธจะเอาอะไรมาต่อก่อนกับประเทศไทยเพราะจีนเขาก็ห่วงเศรษฐกิจ One Belt One Road ของเขา
ครับ
ที่ก็มีผลประโยชน์อยู่ในแถบนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะมีแถลงแม่ทัพภาคที่2ใช่ไหมคะจากผลการประชุม RBC ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวคงต้องดูกันนิดนึงแล้วก็ดูว่าจะได้ผลอะไรหรือเปล่านะคะฟังแม่ทัพภาคที่2หน่อยค่ะ
ให้ทั้งสองฝ่าย ยึดถือความสำคัญในการ เก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ซึ่งทั้งสองประเทศนั้นอยู่ในประเทศ อนุภาคีสัญญาอนุสัญญา ว่าด้วย การไม่ให้ใช้ทุ่นระเบิดกับระเบิดสังหารบุคคลหรือออตตาวาแต่ทางกัมพูชาได้เสนอว่าขอนำไปสู่การประชุม GBC ครั้งหน้า เนื่องจากว่าเป็นระดับนโยบาย ทั้งสองฝ่ายยืนยันที่จะให้ความร่วมมือในการปราบปราม ป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งรวมถึงการดำเนินการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หลอกลวงออนไลน์สแกมเมอร์ ยาเสพติดค้ามนุษย์ ลักลอบค้าอาวุธ กิจกรรมที่ผิดกฎหมายข้ามแดนทั้งหลาย ประเด็นนี้จะอยู่ในห้วงของการประชุม GBC ด้วยนะครับ ของเรานั้นเสนอให้ดำเนินการทันที แต่ทางกัมพูชาก็ขอให้ประเด็นเหล่านี้ เข้าไปอยู่ในกรอบหน้าที่คณะกรรมการชายแดนทั่วไป ควรได้รับการพิจารณา ซึ่ง จะมีขึ้นเร็วๆนี้นะครับ จะคล้ายๆกับทุ่นระเบิดกับระเบิด
คือประเด็นสำคัญที่ท่านแม่ทัพภาคที่2แถลงเอาไว้นะคะก็คือว่ามีข้อที่เห็นด้วยกันนะคะทั้งหมด11 ข้อแต่ว่า2ข้อที่ยังไม่เห็นด้วยกันก็คือยังตกลงกันไม่ได้มีข้อที่7เรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันไทยอยากทำทันทีแต่กัมพูชาให้ไปคุยกันอีกทีในระดับของ GBC ก็คือรัฐมนตรีที่จะคุยกันต้นเดือนกันยายนส่วนข้อ9ที่ยังไม่ตกลงกันไม่ได้ก็คือ2ฝ่ายยืนยันช่วยกันปราบปราม call center scammer หรือกิจกรรมผิดกฎหมายไทยต้องการทำทันทีแต่กัมพูชาให้รอไปหารืออีกครั้งใน GBC เหมือนกันค่ะท่านพลเอกรังสีก็เป็น2ข้อที่เรียกว่าเขาตกลงกันไม่ได้ตั้งแต่ที่มาเลเซีย
ถูกฮะก็เป็น2ข้อเดิมที่การประชุม GBC นะครับเพราะว่า
ไม่ยอม
แค่นี้เราก็เห็นธาตุแท้ของความไม่จริงใจของกัมพูชา ถูกไหมครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะระบุได้เลยว่าตัวสแกมเมอร์เนี่ยคือหลอดเลือดเส้นใหญ่ของฮุนเซน
ค่ะเอ๊ะแต่แปลกนะกองทัพภาคที่1ตอนสมัยสัปดาห์ที่แล้วคุยกองทัพภาคที่1ไอ้เรื่องนี้เขาก็เห็นคุยตกลงกันได้นะคะแต่พอมาเป็นกองทัพภาคที่2นี่คุยไม่ได้
เอาก็มันเป็นเขตสู้รบไงที่ผมบอกอ่ะ
อ๋อ
ไอ้ทัพภาคหนึ่งนี่ตรงนั้นมันปอยเป็ดอ่ะ
ค่ะ
ก็ผมบอกไงว่ารอบหน้านะถ้ามีการปะทะอีกรอบนะฮะแล้วมันโจมตีที่หมายพลเรือนเรานะ จากการ บ่อนที่
ปล่อยเป็ดเลย
ปอยเป็ดทันทีเลยไม่ต้องคุยแล้ว นะครับเพราะเราปล่อยให้มันทำแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
คือมันไม่จบหรอกฮุนเซนนะเชื่อผมเหอะ
มันก็ยังเป็น2ข้อที่คุยกันยากเพราะเขาไม่สามารถทำได้
ก็เก็บไม่ทัน
<laughs> เก็บไม่ทันแล้วยังอยากจะวางใหม่หรือเปล่าอันนี้คำถามสำคัญ
วางไว้มันก็เยอะอยู่แล้วเก็บไม่ทัน
ค่ะแต่ว่าล่าสุดพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะได้พูดเอาไว้ 26 สิงหาคมนะคะดิฉันคิดว่าประโยคนี้เป็นประโยคสำคัญที่ท่านพูดเอาไว้นะคะคือเมื่อวานนี้ท่านบอกว่าส่วนเจรจาก็เจรจากันไปส่วนเตรียมกำลังก็ต้องเตรียมพร้อมเสมอเรามีกฎการใช้กำลังของกระทรวงกลาโหมซึ่งได้มอบอำนาจไว้หมดแล้วทั้งผบ.เหล่าทัพแม่ทัพภาคผบ.กองกำลังถ้าใครล่วงล้ำอธิปไตยเราก็สามารถทำตามอำนาจหน้าที่ได้เลยเรามีการเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วซึ่งก็สอดคล้องกับแม่ทัพภาคที่2ที่พูดเอาไว้
ครับ
ถ้าเขารุกล้ำอธิปไตยก็ยิงตอบโต้ได้เลยฟังอีกทีหน่อยได้ไหมคะเสียงแม่ทัพภาคที่2ที่พูดเอาไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
พร้อม รอแป๊บหนึ่ง
ครับ
ท่านคะแสดงว่าลุกล้ำอธิปไตยก็ทำได้เลย
ก็ผมบอกไงฮะความมั่นคงก็ความมั่นคงการเมืองการเมืองการทูตการทูต ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันจะมารออะไรอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้
ค่ะอ๋อดิฉันผิดไปนิดนึงมีเพจวลีแต่ไม่ได้เอาเสียงแม่ทัพภาค2มาถูกไหม เอาเพจวลีมาก่อนท่านแม่ทัพภาคที่2พูดเอาไว้นะคะ
ครับ
ก็คือเป็นวลีที่แม่ทัพภาคที่2บอกว่า
นี่ใช่ไหม
กรณีกองกำลัง BHQ กัมพูชาแอบซุ่มดูการลาดตระเวนของทหารไทยนั้นเป็นการสันนิษฐานซึ่งทหารไทยก็ทำการตอบโต้หากรุกล้ำอธิปไตยของไทยเราก็ยิงเขามาในลักษณะเคลื่อนที่เร็วผมให้แนวทางกับกำลังพลไปแล้วถ้าพบเจอตอบโต้ทันทีรวมถึงการลอบวางทุ่นระเบิดด้วยนะคะหน้าที่2แม่ทัพภาค2บอกว่าลาวพม่ามาเลเซียเราไม่เคยทะเลาะกันมีแต่ประเทศนี้แหละวันดีคืนดีก็บอกตาเมินทมตาควายตาเมินโต๊ะเป็นของตัวเองจะเป็นไปได้ยังไงกูอยู่ของกูมานานแล้วถ้าจะเอากำลังมาขู่กันก็สวนกลับเท่านั้นแหละ
ครับ
ท่านก็พูดชัดเจน
มันก็ต้องแบบนั้นนะครับ ก็คนละหมัด
ค่ะซึ่งก็ได้รับการรับรองโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเจรจาก็เจรจาไป
ครับ ครับ ครับถูกต้อง
ส่วนการยิงตอบโต้ก็ว่ากันไป
ครับ
นะคะเขาก็เลยมองว่าอาจารย์ทรงฤทธิ์คะนี่จะเป็นการ สู้รบครั้งสุดท้ายในชีวิตของฮุนเซนหรือเปล่าเป็นการรบครั้งสุดท้ายและรอบนี้พลาดไม่ได้เพราะถ้าพลาดสิ้นชื่อตระกูลฮุนนะไหมคะอาจารย์
ฮุนเซนเปลี่ยนเกมทุกวัน
เราคาดเดาจิตใจไม่ได้
นะ ไม่ได้ฮะไม่ได้ก็คือเขาบริหารด้วยตัวของเขาเองคนเดียวเป็นคนสั่งการคนเดียวนะฮะก็สังเกตไหมล่ะมีบางวัน
ค่ะ
คุ้มข้าง มีคนจะมาลอบยิงตัวเองอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
พอสายๆหน่อยก็บอกว่าไม่มีอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะฮะคือเขาอยู่ในภาวะซึ่งต้องการให้ลูกอยู่ นะครับก็เลยต้องสร้างและทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกเขาแกร่ง ก็เท่านั้นแต่พอมันเดินไปปุ๊บเนี่ยก็เริ่มแรกอยากให้โลกปิดล้อมไทย ก็เอาไทยไปเป็นตัวประกอบเพื่อให้ตัวเองยิ่งใหญ่นะฮะแต่มันกลับตาลปัตรโลกไปปิดล้อมเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็เลยต้องทุรนทุรายกลับไปหาจีนเหมือนเดิมเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขาไม่เหมือนจีนนะฮะคืออเมริกาเนี่ยเคยส่งเสริมเรื่อง Human Rights เรื่องสื่อเสรีเรื่องสำนักข่าว Radio Free Asia Voice of America อะไรเนี่ยถูกเขาไล่ออกหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นคงไม่มีใครใจดีหรอกแล้วฮุนเซนก็คงมาไต่ตองแล้วว่าเขาไปอยู่ถ้าดึงทรัมป์เข้ามาเนี่ยคนที่จะเป็นใหญ่แทนเขาคือสำรังสีไม่ใช่ตระกูลฮุน
ค่ะ เขาก็เลยคิดว่า
ก็ต้องกลับไปหาจีนไงฮะสำนึกผิดแล้ว
ค่ะ
ตบเบาๆอย่าตบแรง
แต่วันหน้าจะคิดยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็เป็นเรื่องของเขานะครับก็แต่ผมเชื่อว่าไม่สามารถที่จะหือกับประเทศไทยได้อีก
ค่ะ
เพราะว่ายิงครั้งแรกเนี่ยเขาย่อยยับเยอะนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยมันปิดด้านเดียว นะครับแล้วก็ 85% ของคะแนนโหวตที่เขากดไว้เนี่ยเขาแสดงออกไม่ได้เฉยๆถ้าฮุนเซนสมมติตายวันนี้
ค่ะ
85% ออกมาพรุ่งนี้เลย ในขณะที่ลูกฮุนเซนก็ต้องหนี
ค่ะ
นั่นแหละจุดจบของฮุนเซน
อีกนานไหมคะอาจารย์
ฮะ
อาจารย์ว่าอีกนานไหมคะ
ถามท่านยม
<laughs> ถามท่านยมพลเอกรังสีท่านคิดว่าอีกนานไหมคะ
ผมเชื่อว่าฮุนเซนรอบนี้ไปเพราะเศรษฐกิจ
สถานการณ์จะจบลง ที่ท่านบอกว่าเงินในคงคลังเหลือแค่ตุลามีแค่นั้น
คือ จะให้แน่น่ะก็ช่างถ้าประชาชนไม่มีกินเนี่ยอยู่ไม่ได้ และผมเชื่อว่าแนวโน้มเศรษฐกิจเขมรกำลังจะเป็นอย่างนั้น ภายอีกไม่กี่เดือนเนี่ย
ก็สอดคล้องกับที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พูดเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่กดดันว่ากดข้าวไม่ได้กี่วันอย่างที่ว่านะคะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ
ครับ
สุดท้ายค่ะก่อนจะจากกันไปอยากถามความเห็นสองท่านแบบนี้คำถามสุดท้ายนะคะสัปดาห์นี้จะมีเหตุการณ์ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีของคุณนายกแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งนะคะมันจะส่งผลต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไหมสถานการณ์จะเปลี่ยนหรือเปล่าจากการเมือง
คืออันนี้ถ้ารอด ผมเชื่อว่าประเทศเราจะวุ่นวายแทน
อ้าวทำไมอย่างนั้นนะคะ
คุณอย่าลืมนะม็อบอนุสาวรีย์เขาจะยอมไหม
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าคนคิดว่า ติดใจอ่ะว่าควรจะผิดอ่ะ คุณว่าเขาลงถนนไหมอันนี้คือสิ่งที่ผมกลัวนะแล้วผมก็ไม่อยากให้เกิด
ค่ะ
แต่ถ้าไม่รอด ผมเชื่อคุณชัยเกษมก็มา ก็ นโยบายก็เหมือนเดิม
ค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณชัยเกษมก็ต้องฟังใครคนไทยก็รู้ นะครับ
แต่ถ้าไม่ใช่คุณชัยเกษม
ผมว่าเป็นไปไม่ได้
สถานการณ์เปลี่ยนไหมคะ โอเคค่ะมุมมองอาจารย์ทรงฤทธิ์ล่ะคะมันจะส่งผลต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไหมคะ
รอดหรือไม่รอดฮุนเซนคุยได้หมด
คุณเซนคุยได้หมด
นะฮะ ใช่
ทุกรัฐบาลเลยเหรอคะ
ถ้าสมมติว่าถ้ารอดใช่ไหมฮะ เขาก็จะคุยว่าอะไรไหมประเทศไทย
เคลมแล้ว
ชนกันเองแล้วนะฮะแต่ถ้าไม่รอด
เขาจะเคลมไหมอาจารย์เป็นเพราะคลิปเสียงฉันไง
เคลม อยู่แล้วเคลมอยู่แล้วแต่ถ้าไม่รอดเขาก็จะบอกว่าเห็นไหมฝีมือฉัน เขาก็จะไปคุยโวในประเทศเขา
ค่ะ
สื่อที่ผูกขาด 100% ก็จะพูดสิ่งที่ฮุนเซนต้องการและมันก็จะไปเข้าในมันสมองของคนรุ่นใหม่ ที่เขาต้องการ
ที่จะสร้าง
ให้เป็นฐานคะแนนเสียงในรุ่นลูกของเขา
รวมไปถึงรุ่นหลานด้วยไหมคะคุณธิดา
ก็แล้วแต่ก็ต้องดูยาว แต่คุณธิดาทุกวันนี้เขาธิดาเนี่ยเขาก็25แล้วนะ
ค่ะ
ฮุนเซนมีหลาน22คน
โอ้โหหลาน22แล้วคะ
คนแรกก็คือธิดานี่แหละ
ค่ะ
อายุ25
เอ๊ะแล้วการเมืองเขมรเนี่ยเขาเข้าการเมืองเป็นดำรงตำแหน่งได้ตอนอายุเท่าไหร่คะ
18ก็มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว นะฮะ
แต่ดำรงตำแหน่งอย่างบ้านเราอ่ะถ้าจะเป็นรัฐมนตรีต้อง35หรืออะไรอย่างเงี้ย
25ก็ได้ละ
25ก็ได้แล้ว แสดงว่าก็เตรียมผลักดันหลานแล้ว
ก็คงต้องให้มาแนทเป็นก่อน <laughs> อย่างน้อยสัก15 ปี
ค่ะ
แล้วลูกคนอื่นก็อยากเป็นอยู่นะ มานีก็อยากเป็น <laughs> ส่งกันไปก่อนนะฮะหลานก็มาฝึกงาน
เอาไว้ทีหลังแล้วกัน
ก็อาจจะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเพราะว่า ธิดานี่เป็นลูกคุณมานา
ค่ะ
ลูกหลานคนที่หนึ่ง
ลูกของผู้หญิง
ลูกของคุณมานาลูกสาวคนโต
ค่ะ
คือธิดาเนี่ยคือคนแรก นะฮะแล้วลูกสาวคนเล็กของคุณมานาเนี่ยคือหลานคนที่ 22ของฮุนเซน
โอ้โหเหรอ โอ้โห
เปิดหัวและปิดท้าย
ปิดท้าย
แต่คนละพ่อ
ค่ะอ๋อแต่คนละพ่อ
ใช่
แต่ฮุนเซนจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนในการ
ผมเชื่อว่าคงไม่นานหรอกนะฮะเพราะว่า เขาเคยไป อยู่สิงคโปร์ใน ICU อยู่3 เดือนกว่า
ค่ะ
ทั้งเรื่องหายใจเรื่องปอดเรื่องอะไรเนี่ยทุกวันนี้ดื่มสุราสูบบุหรี่ไม่ได้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไหนจะ เบาหวานอีก ติดโควิด2 รอบใช่ไหมฮะเอฟเฟกต์ของวัคซีนนี่มันไม่ธรรมดานะฮะสำหรับคนสูงวัย ผมรู้จักคนใกล้ชิดหลายท่านเนี่ยมีผลนะฮะติดเตียงแล้วก็มี เพราะนั้น สังเกตเวลาฮุนเซนอยู่ที่บ้านจะนอนเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
เล่นกับหลานก็นอนเล่น <laughs> ไม่เคยนั่งเล่นกับหลานนะฮะ
ค่ะ
นั่นแหละก็คือ เวลาเราเห็นว่าเขาแข็งแกร่งเนี่ยมันก็แค่ช็อตสั้นๆของคลิป
ค่ะ แต่ดิฉันว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเนี่ยทั้งสองท่านมองตรงกันว่าเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยมันจะไปไม่ได้แล้วกดดันตัวเขาเองรวมไปถึงสถานการณ์ประเทศที่อาจจะต้องจบ
ของภาพ
ตุลานี้หรือเปล่าที่ว่าเงินคงคลังถึงขนาดนี้แล้วเราก็อดข้าวได้ไม่กี่วันด้วยอันนี้ต้องรอ
ครับ
ก็ถึงไปจีนไงฮะ
ติดตาม เนี่ยแหละเดี๋ยวเราต้องติดตามมันต่อไปนะคะ